สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Earth นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือว่าเรามีคอนเทนต์ในการทำช่องใหม่ก็คือเราจะมีรายการนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาในรายการโทรปั่นเพื่อนนะครับผม ไม่มีใครยินดีผมก็ยินดีคนเดียวแหละนะครับ ก่อนที่จะแบบถามว่าเฮ้ยพี่เป็นใครพี่มาจากไหน คือผมก็เป็นคนธรรมดาก็ที่เห็นผมเป็นแบบนี้ ผมทรงผมเป็นแบบนี้ก็คือ ตอนนี้คุณครูเขาไล่ผมมาตัดผมอะแล้วจากที่ผมยาวนะ ก็คือผมยาวถึงตรงนี้ มาตรงนี้ก็คือตอนนั้นก็คือยังเป็นคนที่เหล่ท่อหล่อเท่อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูตรงนี้ นี่นะครับ นี่ก็คือรูปตอนที่ผมยาวอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังเขินๆกล้องอยู่นะครับ นี่เราไปดูกันเลยครับ คนแรกไป แต่ผมไม่รู้ว่ามันแบบจะรับสายผมหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนกำลังจะพากันเลิกเรียน ไม่ต้องแซวหน้ามาผมนะครับ ผมไม่ใช่ลิซ่า ครับไป ผมไปโทรหาคนแรกกันเลยครับ ไม่รู้มันจะรับหรือเปล่านะ ฮัลโหลครับ
อ่า
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่ครับ
ว่า
กูอยากถามอะไรมึงอย่างหนึ่งวะเพื่อน
ว่า
ตอนนี้มึงว่ามึงอยู่โรงเรียนเก่าตอนอะไรนะ ตอนม.3มึงแอบชอบใครนะ
ฮะ
ไม่คือ
เยอะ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 
อ่ะไม่อ่ะกูรู้ว่าเยอะ คืออยากรู้ว่า แรกๆอ่ะ อยากรู้แค่นี้แบบตอนมึงอยู่แรกๆใช่ปะ
อืม
ตอนที่มึงแบบคุยกับใครอ่ะคนแรกเลยอะมึงรู้สึกไงวะ
คนแรกแบบคนแรกเลยอะ
เออคนแรกเลยอ่ะ
รู้สึกแบบตื่นเต้นไม่รู้ว่ากูจำความรู้สึกนั้นไม่ได้ละ
โอ้นานแล้วเหรอ
นี่กูลืมแต่มหนึ่งมสอง
ม.1 ม.2
อืม
ไม่แล้วแบบเออคืออ่ะถึงคนนี้ก็ได้อ่ะคนปัจจุบันคือที่แรกมึงไปแอบชอบเขาได้ไงวะ
ก็แบบน่ารักสวยอะไรประมาณนี้แหละ
อ้าวแค่นี้เหรอ
ใช่
ไม่แบบ
ก็แบบแอบชอบ
มูลมันอะมูลมันมาจากไงมึงไปเจอเขาไงวะ
มันถึงตอนอยู่อบจนะ
ไม่ใช่หมายถึงอ่ะเรื่องอบจจบไปแล้วเรื่องเนี้ย
อ๋อ
ก็คือแบบเรื่องปัจจุบันอะคนปัจจุบันนี่คือมึงไปเจอเขาได้ไง
เนยเหรอ
เออ
ก็เจอที่โรงเรียน
ไม่ใช่แบบอารมณ์เหมือนแบบใครไปบัฟมึงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือมึงไปเจอเองหรือเพื่อนบัฟอะไรอย่างนี้ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอะ
ตอนนั้นก็กับไอเมย์
ใครนะ
ไอเมย์
ไอเมด
เมื่อก่อนเล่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 นกันนั่นแหละเฮ้ย
เล่นเล่นกันอ่ะเล่าเล่าเล่าอ่ะเล่าเล่าดู
เนยนี่น่ารัก เนยนะคะสอนกับเนยจะมีเนยวะสองเนยวะโลอะ
เออ
เนยกูแบบเจอเมื่อก่อนเฮ้ยแบบสองคนนี้มันน่ารักไง
เออ
เราเจอแบบเดินผ่านเฮ้ยคนนี้เมียกูคนนี้เมียกูเฮ้ยคนนี้เมียกูคนนี้เมียกูเฮ้ยคนนี้เมียกูคนนี้เมียกู เฮ้ยคนนี้เมียกูคนนี้เมียกู แบบ เมียกูเอาเนยนัทสอนนะ
มันจริงนะทุกคนนะนี่เรื่องจริงนะ
กูบอกเอาเนยกูเนยวโลแกล้งกันหยอกหยอกเล่นอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออ
ประมาณนั้น
อ่าแล้วแบบ
ก็แบบเออน่ารักดีก็ ประมาณนั้นอ่ะ
แค่นี้เหรอ
อืมก็น่ารัก
มันมีอะไรมากกว่านี้ปะ
ทำไมวะ
ไม่คือกูอยากรู้เฉยๆเอาด้วยความที่เพื่อนไม่มึงฟังนะด้วยความที่เพื่อนเป็นห่วงเพื่อนไงแบบกูก็อยากรู้ไงว่าเพื่อนแบบเออเฮียเพื่อนมึงกูมีความคิดยังไงวะอ่ะความรักครั้งนี้ของมึงมึงถือว่ามันดีกว่าครั้งก่อนๆปะ
มึงไป แล้วกูถาม ก็ดีกว่าครั้งก่อนอีก
เยอะไหม
เยอะเลย
เหรอ
อืมครั้งก่อนกู ไปไหนไปด้วยกันอันนี้ก็เป็นคนแรกครั้งแรก
ไม่
คนนี้เป็น
คือไม่คือมึงต้องอธิบายไว้ว่าคำว่าได้หลายๆอย่างนี่ก็คือแบบได้ไปเที่ยวด้วยกันไปดูหนังไปกินข้าวเออใช่ไหม
เป็นแบบคนแรกใช่
เออ
เป็นแบบทั้งคนแรกอะไรหลายๆอย่าง
ครั้งคนแรกที่แบบมึงมอบใจให้เขาขนาดนี้ใช่ปะ
ไม่วะ
เปล่าก็อยากรู้เฉยๆ
เอ้ยมีพิรุธนะเว้ยมึงอ่ะ
อ่ะ <laughs> รุ่นอะไร
อุ้ยกูไป มันอยู่ๆมาถามว่า โอ้ เหี้ย ไอ้อย่างขี้นี่
เอ้า
เออเคยหัวว่ะ
<laughs> เปล่า ไม่กูอยากรู้เฉยๆอ่ะแล้วแบบพอแบบมีเขามึงคิดว่าแบบ
เออ
ชีวิตมึงดีขึ้นไหม
ก็กูว่าอยู่ มันก็มีความสุข
เออความสุขขนาดไหนวะ
ก็อยู่กับเนยก็มีความสุข
เออคือแบบไปโรงเรียนเจอหน้าเขานี่ก็ยิ้มเป้ยๆไปทั้งวันเลยใช่ไหม
ก็แบบ อืม มันติดอะไอ้เหี้ย
เออรู้ติด <laughs>
เฮ้ยมึงคอกับนุ่นแล้วเปิดให้นุ่นฟังเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่มีเลย
เฮ้ยเพื่อนกูนี่แปลกๆแล้วนี่มาแปลก
แปลกอะไรคือปกติกูโทรหามึงตลอดไหมก็โทรตลอดใช่ไหมล่ะ
แต่มันนี่ถามแปลกๆว่ะแบบมีหัวเราะมี
เอากูก็อยากรู้เฉยๆเปล่าเพื่อนไอ้พร้อม
แล้วมึงหัวเราะต้องเหี้ยอะไรมันดูแปลกๆเลยหัวเราะ
ไม่คือกูก็หัวเราะเฉยๆไม่ก็กูก็ถามมึงไง
เฮ้ยมึงอยู่ใครวะ
เออ อยู่คนเดียว
มึงคอกับใครอยู่ไหมเนี่ยไม่ได้คอ
ขอกับใครไม่ได้ขอกับใครอันนึงมึงลองพูดดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเนี่ยเสียงกูคนเดียว
แบบมึงเปิดในคอมอีกแล้วแบบเปิดลำโพงของกูอะไรเงี้ย
ใช่ปะล่ะ มัน มึงระแวงอะไรกูวะเพื่อนมึงคิดว่าทุกวันเนี่ยกู
มันแปลก
ไม่คือมึงคิดว่าเพื่อนมึงเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้เลยว่างั้นคือ มึงคิดว่า
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เพื่อนมึงเป็นคนที่ ไว้ใจไม่ได้ เลยว่างั้น
But
ๆไว้ใจได้
อ่ะแล้วที่แบบ
แต่ว่ามันมีมันแปลกๆว่า
เออกูถามว่า
ปกติมึงไม่เคยถามแบบนี้
ไม่ ตอนที่มึงคุยกับเนยน่ะคือมึงไปแบบเผลอใจไปชอบคนอื่นด้วยปะ
ไม่ว่ะกู เราชอบใครเราชอบเลย
ใช่เหรอ มันต้องมีแหละแบบมึงไปเดินผ่านน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเออน้องนี่น่ารักว่ะอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะเคยมีบ้างปะ
แต่เออถ้างั้นมีอยู่แบบแซวเล่นๆแต่ไม่ได้แบบ
มึงไปแซวเขาเลยเหรอ
ชอบเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบเออน้องนี่น่ารักอะไรเงี้ย
อ๋อแซวอ๋อคือแซวกับใคร
ไม่ใช่แซวเลยแบบพูดเล่นๆกับเพื่อน
แซว กับใคร
อยู่กับเพื่อนอะไรยังไง
กับใคร
เออพวกมึงอะไรเงี้ยเวลาเจอเนาะ
อ๋อพวกกู
คนเก่าไอ้ฟอร์ดอะไรพวก
อืมเหมือนแซวไอโลนะ
แต่ไม่ได้แซวงั้นแบบคุยกับเพื่อนเหมือนสมมติกูอยู่เดินกับพวกมึงใช่ไหมแล้วเจอไอ้น้องเนี่ย
เออ เออ
น้องเล่น TikTok นี่หน่อยน้องนี่น่ารักว่ะ
เออ
แบบเออเล่นอะไรประมาณนั้นต้องอัดคลิปเปล่าวะ
อาทิตย์อะไรกูเลิกทำไปนานแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ แม่งเสียงขี้กูเมื่อกี้ ยิมนี่เสียงขี้กู
มันสงสัยผมทุกคนตอนนี้มันเริ่มระแวงผมละเอาจริงนะ
ฮะ
ฮะ
นี่เสียงขี้กูนี่เสียงขี้กูนี่เสียงขี้กู
มึงทุเรศไปเพื่อนเอาจริง
ก็กูเข้าห้องน้ำ
เอา <laughs> แล้วแบบถ้าแบบพูดถึงเรื่องว่าแบบคนที่ทำมึงเจ็บที่สุดอะก็คือใครแบบเหมือนว่าอารมณ์เหมือนหักอกมึงไปเลยอย่างเงี้ย
หลายคนหลายเหี้ย
โอ้แต่มึงบอกว่ามึงมีไม่กี่คนเองไม่ใช่หรอ
กูจะจีบ
หรือว่ามึงเฟลกับคนที่มึงคุยมาเยอะ
ไม่กี่คน กู ชอบเมื่อก่อนอะคุยหลายคนไม่ใช่คุยหลายคนแบบนั้นอะคือคุยกับคนนี้แล้วไม่ติดก็ไปหาคนอื่นคุยกับคนอื่นไม่ติดก็ไปอีกคนคือแบบไม่ติดก็คือแบบ
อืม
จีบไม่เก่งนะ
เออจีบไม่เก่ง
หลายคน
มึงคิดว่าคนนี้มันประสบความสำเร็จปะแปลว่าแบบมึงคิดว่าคนนี้มึงจีบติดไหม
ไม่กูไม่รู้อ่ะกูตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้มันต้องดู
เออ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เอาแล้วแบบวีรกรรมที่แบบว่าเขาทำมึงเจ็บที่สุดนี่คือแบบเป็นคำพูดหรือว่ายังไงคำพูดหรือการกระทำ
คำพูดมากกว่า
เขาพูดว่าไง
คนนี้นะคนล่าสุดนี่นะ
เขาพูดว่าไง
ไม่รู้หรือว่ากูคิดไปเองวะ
แบบมึงเจ็บถึงทรวงในของมึงเลยแบบเจ็บอึกอย่างนี้เลยอะ เอ้าเงียบไหมอะ
คิดอยู่
ไม่เชื่อมึงต้องคิดเลยเหรอ
ตอนไหนวะแต่ก็มันก็เคย
ทุกคน ผมจะแกล้งมันไปผมก็สงสารเพื่อนตัวเองอยู่นะเว้ย
โทษทีกูเจ็บแล้วกูไม่จำ
ไม่รู้เหรอ เจ็บแล้วไม่จำ
ใช่เดี๋ยวเป็นควายใช่เดี๋ยวเป็นควายใช่เดี๋ยวเป็นควาย
โง่ครับ สักแป๊บหนึ่งก็มองแบบส่องกระจกดูตัวเองอะส่องกระจกบ่อยอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยดูคนหล่อดูคนหล่อดูคนหล่อ
เออโอเคเพื่อน คือไม่มีวีรกรรมที่เจ็บแสบอะไรมากกว่านี้ใช่ปะมึงคิดนานจังอะเฮ้ย
ไม่กูจำไม่ได้
อ๋อโอเคจำไม่ได้ไม่เป็นไร
มันเป็นแบบคำพูดเลย
เออคำพูดแหละก็รู้ว่าทุกคนมันก็แบบเออบางทีก็เจอความพูดเอ้ยคำพูดแบบ
แต่มันแบบมันอยู่ๆก็เออใช่มันเจ็บจี๊ดๆนิดนึง
แทงใจอย่างเงี้ย อืมเจ็บจี๊ดๆในหัวใจของน้องพร้อมคนนี้ก็มาทำให้พร้อมสั่นละลิกละลิกแล้วก็แบบแอบชอบเขาไงทีแรกก็แบบดูเหมือนจะเฟลแต่ก็หลังๆมาก็เริ่มเพื่อนกูก็มีความสุขนี่ใช่ปะล่ะ
ใช่ กูอยาก ชัดเจน
อ๋ออยากชัดเจน โอเคเผื่อแบบเผื่อผ่านๆเนาะเผื่อเขาเข้ามาดูคลิปเนี่ยกูก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะคิดยังไงอยู่นะ
ไอสัตว์
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดแม่พ่อนะ
คือเป็นรายการใหม่ของกูแล้วกูก็แบบ
เฮ้ย
ตั้งเป้าไว้ในปีนี้ว่ากูจะทำอะไรแล้วมึงก็ไม่ต้องโทรไปบอกไอ้เมย์ไก่อาร์มนะเพราะมันคือรายต่อไปโอเคเพื่อนแค่นี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูขี้อยู่เพื่อน
เออไม่เป็นไรมันคือคอนเทนต์
แล้วที่กูเอ้ยมึงพูดเอ้ยอย่าเพิ่งวางสายมึงอย่าเพิ่งวางสายมึงเคลียร์กูก่อน
บายบายเพื่อนรักเจอกันพรุ่งนี้ บายบาย
เอ้ยอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง ดีกูพูดอะไรไม่เยอะดีกูพูดไม่เยอะนะเมื่อกี้
อ๋อจะได้ไม่มีไตมากกว่านี้บายบายเวลาบายบายจุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องมึงเออมึงมาเคลียร์กูพรุ่งนี้มึงมาเคลียร์กูพรุ่งนี้เลยแล้วมึงเอาไอ้อาร์มกับไอ้
จุ๊บจุ๊บ กูไม่พูดด้วยพรุ่งนี้
Earth มึงเอิร์ธไม่ไอ้เมย์กับไอ้อาร์มมึงเอาหนัก
อะไร มึงไม่โทร มึงไม่ต้องโทรไปบอกมันด้วยแต่กูจะโทรไปแกล้งพวกมันสองตัวอยู่
ๆไม่กูไม่บอกกูเอ้ากูไม่บอกแล้วครับถ้ากูบอกกูก็โดนคนเดียวดิครับ ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมโดนคนเดียวหรอก
<laughs>
ไอ้สัส
โอเคเพื่อนบายบายบาย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนพลาดไปหนึ่งคนแล้วนะครับ คือไอคนเนี้ยไอพร้อมมันก็เป็นคนที่แบบมันขี้ระแวงผมเว้ยเพื่อนในกลุ่มคือจะระแวงผมมากเลยเพราะผมแบบผมชอบแกล้งเพื่อนไงผมเป็นคนที่พูดเยอะสุดในกลุ่มละอ่ะจริงแล้วแบบเนี่ย ก็คือแบบบางทีแบบมันดูแบบมันไว้ใจผมนะแต่แบบเรื่องที่แบบถ้าโทรไปปั่นๆอะไรเงี้ยมันจะเริ่มสงสัยละเพราะแบบ ว่าแบบมันก็ดูเหมือนผมเออผมทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่อะไรใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยนะครับ
นะ
แล้วโรเมด
เออ
เอออยู่บ้านแล้วใช่ป่ะ
เออ
อืม คือ แม่งกูคิดอะไรไม่รู้ว่าเรื่อยเปื่อยว่ะ
ทำไม
แม่งกูแบบอยากแบบรู้แบบว่าแบบเออ ตอนที่มึงแบบคุยเขาเรียกว่าอะไรวะตอนที่มึงมีคนคุยคนแรกอะมึงรู้สึกไงวะ คนแรกของมึงเลยอะ
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้ใช่เหรอ มึงลืมแล้วเหรอวะ
อืม
คือ
ยังไม่รู้เลยคนคนแรกกูคนไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย เยอะเหรอ
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้อะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่สาวเยอะนะทุกคนเพื่อนผมอะ แต่ก็ใจเดียวรักเดียวใจเดียวจำไม่ได้แล้วแบบ
อืม
มึงรู้สึกว่าคนที่มึงเคยคบมามึงรักใครวะแบบความรักครั้งแรกของมึงเลยแบบคนที่มึงคิดว่ามึงจำได้แล้วทีนี้แบบมึงรักเขามากอะเป็นใครวะ
ทำไม
ไม่รู้อ่ะ กูเอามาเปรียบเทียบกับกูเฉย
นี่หาทำไมเนี่ย
ๆไม่รู้เฮียกูก็อยากรู้อ่ะกูเอาแบบเอามาคิดในหัวกูไงเมื่อกี้กูก็คิดเล่นๆขับรถกลับบ้านกูก็คิดเล่นๆแบบ เฮียแบบเพื่อนกูจะเป็นยังไงกันวะอะไรเงี้ย <laughs> มันเอ็นนี่มันสงสัยทุกคน เฮ้ย ตอบฮะอะ
ตอบอะไรมึงเนี่ย ที่ถามยัง
เอา อ่ะเอาอีเข้าเรื่องเลยมึงเจ็บกับใครมามากที่สุด
ก็เดาไง
น้องดาวนะ เออคือแบบช่วงแรกๆพวกมึงรักกันแบบ อารมณ์ไหนวะ
หาบ่ฮู้
ประมาณไหนอะ
ก็กูไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ประมาณไหน
ยาม
ฮะ
มึงคิดว่าแบบเวลามึงมีความรักแล้วมึงเจ็บสุดๆแบบมันเพราะอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เมดมันดีดเหี้ยอะไรกูไม่ฟังมันรู้เรื่อง
มึงบอกเมย์จะได้ดีดกีตาร์ก่อนดิ
พูดดังๆใส่มันวะ
ไอเวท ดังได้แล้วโดนจม อาม
เหี้ยมึง
คือแบบเวลามึงอ่ะคือแบบถ้ามึงเจ็บมามึงมีวิธีการแบบ มึงแกล้งไงว่าแบบเวลามึงอกหักมาเนี่ยคนคุยเลิกคุยหรือแบบโดนแฟนทิ้งหรือว่าทิ้งแฟนเอี่ย มึงบำบัดตัวเก่าไงวะ
อยู่กับตัวเอง
อยู่กับตัวเอง ไม่ได้เหงาแบบขี่รถพออย่าถึงเจียงของแล้วปิกมาหอนี่มึงใจอะ
แล้วก็ มึงเอามันอยู่คนเดียวแล้วมันเกิดหลายมันก็หาเวลาแก้หา อันนั้นมันช่วงวูบ
เออ
ถ้ามึงฟังไม่รู้เรื่องบอกไอ้เบสอีกอยู่ดีแค่
มึงก็บอกมันแหละมึงอยู่กับมันน่ะ
มีช่วยก่อน
มึงหาไว้ในโคตรปั่นแต่เนี่ย ไอ้นี่มันไอ้เบ็ดนั่งไม่แบบถามยากแล้วแม่งยังปั่นไอ้อาร์มด้วยนะคนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันละ
เงียบก่อนเงียบ
เฮ้ยเมดอย่ามันซีเรียสจริงกูก็มาคึดกึดกึดกึดไงแบบเออไอ้เหี้ยกูก็อยากรู้ว่าเพื่อนกูเจ็บมาแบบไหนกูก็รู้ของกูอะกูก็รู้ว่ากูเจ็บแบบไหนกูก็อยากรู้ของเพื่อนกูอะ
รู้มากไม่รู้มากไม่รู้มากไม่ดีนะมึงอ่ะ
ไม่ได้รู้มากแต่กูรู้อยู่แล้วครับโอเคกูไม่ปั่นละ เจอกันวันศุกร์นะน้อง
มึงเป็นเหี้ยกับมันหา
กูทำรายการใหม่ครับตอนนี้ผมทำคลิปอยู่
เฮ้ย
ไอพ่อมโดนไปละ <laughs> นี่มึงใกล้เวทอยู่ด้วยกันน่ะ
มึงลง เหี้ย
<laughs> เจอกัน
มึงเอาเรื่องของเพื่อนไปลง YouTube ก็แล้วแต่มึงเลย
<laughs> กูทำกูรู้สึกผิดเลยอ่ะยาม
เอาดิมึงทำกูทำลงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคเพื่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บเพื่อนรัก
ทุเรศมึงเอาลงกูมึงมาคุยกับกูบอกเออ
<laughs> โอเคเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเคครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วแหละปั่นเพื่อนแบบไม่รู้ว่าผมปั่นเพื่อนหรือเพื่อนมันปั่นผมกันแน่ครับตอนนี้ก็สับสนไปหมดละก็รู้สึกผิดด้วยที่ไปถามอะไรมันแบบนี้นะก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบ <coughs> สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมจากนี้ก็เจอกันในคลิปต่อไปว่าจะเป็นอะไรต่อไป นะครับผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ